ฮะดูคนก็จะเป็นเมนูของเราวันนี้เนาะบรรยากาศตอนนี้นะคะแตกเรามาแล้วนะคะยูยังมาค่ะยูยังไปไปโน้ตไยโน้ต ทางก้งานเวียดนามขอถ่ายรูปรปานะคะ to you Happy b i r t h d ั y นีนะคะเดเี๋ยวมาจีบคนยัสกีคน่งเนี่นะคะเดี๋ยวให้ทุกคนดูรูปที่ใ บรรยากาศตอนนี้นะคะทุกคนก็นี่ตอนนี้ห้ามงยินนะคะเราก็เตรียมเก้าอี้ไว้แล้วนะคะแล้วก็มีไฟด้วยเพราะว่าเรานัดวันนี้นะคะก็จะมีพนักง,งานเวียดนามมาด้วยก็คือมาหกโมงนะคะเราก็เลยต้องเตรียมไฟเพราะว่าเราต้องกินดึกแน่นอนไม่ดึกเราก็มาแบบทุ่มสองทุ่มก็จะนั่นแล้วนะคะนี่บรรยากาศของ บ้านบีนะคะตรงนี้ชั้นสองเนาะก็จะมีแบบว่าบ้านใกล้นะคะเดีด๋ยวให้ให<ม>ดูม,มุมนี้ดีกว่าเมื่อกี้บีทําให้มันเป็นกว้างๆเนาะมุมกว้างมันก็เลยจะมองไม่ค่อยชัดแต่ว่าตรงเนี้ยเห็นไหมบริเวณบ้านแล้วก็จะมีนี่ด้วยต้นมงต้นไม้นะคะอันนี้บริเวณหลังบ้านนีนะคะก็จะเป็นแบบเนี่ยเป็นป่าหมดเลยค่ะก็เลยจะมีมแมลงเยอะมากนี่นะคะทุกคนก็จะเป็นเมนูของเราวันนี้เนาะ เนื้อหมูเอ้ยอันนี้เนื้อนะคะเนื้อวัวนอะสองอันนี้แล้วก็อันนี้เนื้อหมูนะคะอันนี้ก็จะเนื้อแบบอะไรนุ่มๆนะคะทุกคนนี่เนื้อ,อวัวอันนี้ราคาประมาณพันสองตอนพันสามบาทนะคะหนึ่งพันสามร้อยบาทเนาะนี่นก็จะเป็นททกายากิเครื่องด,ดื่มต่างๆน้ำจิ้มของเราน้ำจิ้มไทยด้วยมีเห็ดมีผัก

ทักายบ๊ายบายชากันไปายีสามีามีายีสามีามีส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 รมีสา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 มีามีสามีสามีสาียามามีสามเป็นีสาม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 ีสานีสาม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 ีมีามามีสามีสามีเามีสามามีสามีสาามี่ามีสานีสามีสามามีสาามีาานีสนมีะทีสอามีะามามีสามีสาีสอามีสามามีสา้าาา เออมันเสียงเพลงด้วยนะคะกลัวลิ้กจิตเ,เองเนาะพี่จางก็นี่นะคะดู iPad บรรยากาศตอนนี้ก็หกโมงกว่ากว่าเนี่ยจัดพัดลมพัดลมมีฟงมีไฟอะไรเรียบร้อยนะพ<อ>นักงานเวียดนามนะคะแล้วก็ให้เรียกมาทานด้วยเนาะนะคะทุกคนวันหยุดเนาะก็ไม่ได้ไปไหนไกลแล้วก็บ้านเราก็อยู่แบบชนบทนิดนึงอะไรเงี้ยเวลาจะ ไปไหนมาไหนก็ลําบากนิดนึงนะคะก็เลยเรียกไปชิคกี้จังกคชิคกี้จังอยู่ตรงนี้ค่ะ <Okay. S 1> ชิคกี้จังก็นี่ติดสติกเกอร์ด้วยนะคะก็เป็นสติกเกอร์ตุ๊กตาเพื่อจะแบบไลยย่ลยุงไล่ยุงนะคะทาครงทาครีมกันย,ยุงเรียบร้อยอให้ฟังนี้แต่เร,เรามาแล้วนะคะอยู่ยังมาค่ะแดกสำคัญของเราอ่ะอาริกาโตวารายมา พี่จังอยู่ตรงนี้ค่ะนี่ก็ถ้าได้กัปเซดาร์ก็มีนี่เรามีไฟอยู่ตรงนี้นะคะเป็นไฟของที่ทำงานแล้วก็มีพัดลมด้วยนะคะบรรยากาศตอนนี้ป้าปเงือออกทางนี้ก็จะกลงังทานน่ามันเยี่ยมีนี่นะคะ

จะยกมือแบบนี้นะเหมือนแบบแกว่งไปมาเหมือนเงาะวาเหมือนงวงช้างอะไรอย่างเงี้นะคะแล้วก็ต้องให้ทุกคนทําด้วยนะเนื้อตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มโยสกิทับไปนะเซฟโอเคอยูยันต่อยยูยันต่อไปนะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นมันหวานนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่

เดี๋ยวเราแอบไปดูดีกว่าว่าตอนนี้ข้างนอกบรรยากาศข้างนอกเป็นยัง,นไยงไงบ้างหนึ่งทุ่มกว่าแล้วนะคะเกือบจะสองทุ่มละนี่ทุกคนก็ทานแล้วก็คุย,ออยนม่เปนบากอเคโอเคโอเนโอเคโอเเคโอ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 เคอเคอนคโอเคอเคโอเคอคโอเคอนคอน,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 น คำวภาษาเวียดนามขอบคุณเรียกว่าคำเอิญนะคะคำเอิญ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 บนแปลว่าขอบคุณนะคะนี่เดี๋ยวเราก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะทุกคนอาจจะไม่ไทยเยอะนะคะนี่เดี๋ยวเราจะทิ้งขยะกันทําเสร็จก็ล้างเลยนะคะความจริงเราจะทำความสะอาดพรุ่งนี้นะคะแต่วันนี้ก็เดี๋ยวไหนๆก็บรรยากาศดีแล้วก็ทําความสะอาไปเลยนะคะ โอ้ชอชอโกเบนอซายโกเบนอซายเราไปยืนบังเขานะคะนี่ก็เป็นเก้าอี้คนญี่ปุ่นส่วนมากจะไม่ค่อยแบบทิ้งไว้ล้างพรุ่งนี้นะคะคือแบบกินด่งซำสมมติว่าทานทานเสร็จแล้วก็จะล้างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นของใช้พวกโต๊ะจานอะไรเนี้ยก็คือล้างเสร็จแล้วก็ไม่ต้องหมดไม่ต้องมาเสียเวลาล้างอีกอะไรเงี้ยนะคะ ก็ปลาไดอยู่เหรออันนี่ก็ยังมีกำลังล้างอยู่อันนี้ก็ปลาฟาล้างอยู่นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะล้างล้างกระจกนะคะชิกิจังอยู่ข้างใน ไงายน้าเลยนะแล้วก็จะมาไหว้พระนะคะเย่เย่เยมาไหว้พระนะคะอันนี้นะคะทุกคนมีอายุประมาณสาสิบกปีแล้วนะคะคือประมาณหลังจากที่สามีเอ้ยคุณพ่อของสามีบีนะคะเสียเนาะไม่เห็นไม่เป็นอะไรเลยนะคะก็จะแบบสวยงามปกติ แล้วก็เอามากางวันพระนะคะเมื่อวานที่กิจจังทำเดูุ๋กคนเด็กไม่รู้เด็กไม่รู้ที่อยางน้ำเนียวดนซสือราเนียวน้ำเนียวโฮเลงเงี้ยวดูเสือ้ย่า้าอันนี่ก็คือเค้กนะคะว้าวเป็นเค้กของร้านยูยังนะคะทุกคนยูยังก็จะทำมิโซะด้วยแล้วก็ทำเค้กด้วยนะคะ のののそののそれうこれ自分カクなのおめでと,とは自分カクなの自分カいなのすごい上手上手なんだでしょ一年前も怖いでしょ<笑><笑> ?1 年前も怖いでしょ一緒に食べる一緒食べる一緒食べる。バスるットかわいいカカピバスネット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 カピバスネットカピバスネットカピバスットカピバスネットカピバスネットカ นี่ไม่ใช่พนักงานนะเป็นสวพนักงานนะคะแต่ว่าเราให้ก็เพี้ให้นองอันนี้แบบปลาโอ้นาคารกันหมดเนาเวียดนามขอถ่ายรูปป้าปะนะคะนี่นีนี่โอ้ขอบคุณรดสักครู่ใช่้า่อะดูใช่ นี่ก็จะเป็นวันบรรยากาศนะคะทุกคนของครอบครัวเราแล้วก็มีพนักงานมาด้วยนะคะคือป้าบอกว่าถ้าสมมติว่าพนักงานเวนามก็อยู่ด้วยเนาะคือเขาเพิ่งมาใหม่นะคะไม่ถึงสองเดือนก็เลยจะแบบว่าวันหยุดด้วยวันหยุดยาวด้วยไม่รู้เขาจะไปไหนยังไม่รู้จักสถานที่ต่งางๆันนะคะก็เลยแบบเออน่าสงสารเนาะ<อ>เขาไม่ได้ไป<อ>ไหนก็เลยแบบชวนมาทานด้วยกันนะคะมแม่ย่ามีครอบครัวเราคุณนาด้วยแล้วก็เพื่อนๆนะคะ เจะทีนจบอยวนตเด์มดเด้ียแสงไฟตอนนี้มันเป็นแสงไฟของใจโฟนนะคะให you Happy birthday to you Happy birthday

แบ้วกแล้ว yeah. ก yeah. ็แล้ะก็แล้ว so ก็แล้วก็แล well, ้วก็แล้วก็แล้วก็แバイวก็แล้วก็เล้่กคแล้วก็แล้วก็แลวก็แล้วยวก็แล้วกวก็้้้กวว 綺麗だねはいおやすみなさいバイバイ。やみなんなかよこれ okay, okay. <laughs>

ชิโนจังเป็นอะไรนะเป็นเอ่อทาวเวอร์เออ่ผ้าเช็ดหน้านะคะทุกคนเช็ดเหงื่อนะคะของชิโนจังนี่ให้ป๊าป๋านะคะไว้แบบเวลาป๊าป๋าไปทำงานอะไรเงี้ยมีเหงื่อเยอะอะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้นะคะ

อีข้อกุ้ยปะการังนะคะทุกคนเออมาที่ก๋วยเติ๋ยจังหวัดปปาชอบลืมนะคะทุกคนแล้วก็เลยถูกปป้าชอบลืมนะคะเหมือนแบบพาเช็คน่าใช่ไหมเวลาไปเมืองไทยทีไรจะชอบลืมบนแท็กซี่นะคะแล้วปากกาก็แบบว่าตอนนี้ชอบใช้แบบราคาแบบพอแบบโอเคก็พอนะคะเขแกว่งลื่น ชิคิจินอมนะชิคิจอิมแล้วนะคะิจัパパののののองอมแล้วนะคะชิคาจัอิมนงมนะคะชิินะคจังอมแนะชิแล้งนะชินะคะชงอินะคะชิคัมนะคะคงอนะนะนะะอ้นะะ้นี่อะไร

切れななないい。ももよしかかかかす今。ががででああ。る。結構อ,อ,อย่างที่สองนะคะยอสกี่มีสองชิ้นมีปากกากับเสื้อนะคะทุกคนเสื้อสองตัวนะเป็นเสื้อเชอสสิ้ตเชิ้ตสีดำเป็นแบ,บรนด์เป็นแบ,บรนด์ที่วัยรุ่นญี่ปุ่นชอบใช้นะคะหมดผ้าดีมากเลยทุกคนโจ,ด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 ,โจดุยขี้เลยขี้เลยโจดุยเน้

หมดเวลาผ้าดีมันจะยืดนะคะคนจะซักยากมาอแล้วคนแล้วก็คือบีกับเมายานะคะนี่จีจังเอีเน่นตอนนี้นะคะทุกคนมีก็บอกป๊าว่าบีไดมีของขวัญให้นะคะเพราะว่าป๊าบ,บอกบอกบีย้ําเลยว่าไม่ต้องซื้อให้เพราะว่ามันเปื้อนตังนะคนะแต่ว่าบีก็มีให้นมะ

เนเน่どこอねどこパパาลงดูแล้วกวังว่าป๊าจะชอบนะคะเยังกลับแล้วนะマ。マ

ทุกคนวันนี้นะคะก็าทานกันทานข้าวเสร็จแล้วนะคะแขกก็กลับบ้านกันหมดแล้วเนาะวันนี้นะคะบีก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าสิ่งที่พี่ให้ป๊ะปานะคะนั่นก็คือรูปถ่ายเนาะรูปถ่ายอันนี้มันมีพิเศษยังไงนะคะทุกคนแล้วก็รูปถ่ายตัวนี้นะคะก็จะเป็นรูปถ่ายครอบครัวเราทุกคนนะคะก็คือรวมกันสิบคนเลยนะคะทั้งป๊ปาทั้งบีทั้งชิคกี้จงังทั้งแม่ย่านะคะแล้วก็สิ่งสําคัญที่สุดนะคะทุกคนก็คือรูปมีรูปคุณปู่ด้วยนะคะใส่รูปคุณป คุณปู่นะคะทุกคนหรือว่าพ่อปู่ของบีเนาะ เสียไปเมื่อประมาณ30ปกีกว่าแล้วนะคะ30ปีที่แล้วนะคะทุกคนแล้วทีเนี้ยคือเขานะคะไม่มีรูปถ่ายเป็นครอบครัวเลยนะคะซึ่งเด็กๆก็โตกันหมดแล้วนะคะบีก็เลยให้ช่างวาดรูปนะคะทุกคนวาดรูปให้ซึ่งเอาส่งใบหน้าของเราไปแล้วก็ให้เขาวาดให้นะคะทุกคนซึ่งก็ได้มาแบบโอเคมากๆเลยนะคะแล้วเตรียมที่บีให้ถ่ายนะคะทุกคนเอยที่บีให้วาดน,นะคะทุกคนก็จะเป็นตรีมแบบงานแต่งเนาะงานแต่งของคนญี่ปุ่นนะคะนั่นก็คือการใส่ ชุดกิโมโนนะคะทุกคนแล้วก็ความหมายของชุดกิโมโนแต่ละอย่างนะคะแล้วก็มีสัญ,ญลักษณ์ของนามสกุลของเราด้วยนะคะทุกคนแล้วก็คือมีความหมายหลายอย่างมากๆเลยนะคะซึ่งกิโมโนในรูปนะคะที่วีใส่นั้นก็จะเป็นกิโมโนของประจําตระกูลของวีเอ้งของตระกูลของป้าปานะคะทุกคนแล้วกอ็อะไรอีกมีอะไรอีกแล้วก็ กิมโนของชิกิจังนะคะทุกคนก็เป็นกิมนโนของชิกิจังที่ป๊าซึกให้ตอนชิกิจังครบรอบหนึ่งเดือนด้วยนะคะทุกคนแล้วก็แบบคือชอบมากเลยนะคะทุกคนแล้วก็ปปาก็ชอบมากเพราะป๊าเคยบ่นว่าอยากจะได้นะคะทุกคนแต่ว่าที่ญี่ปุ่นแพงมากเลยนะคะถ้าสมมุติว่าภาพนี้ถ้าในญี่ปุ่นก็น่าจะประมาณ3ามสี่หมื่นบาทเลยนะคะแต่ว่าอาจจะแบบดีกว่านี้มีบริการดีกว่านี้อะไรมากมายเยอะแยะเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนบีก็ ถา่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายมาต้านเ